สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ
จากอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์ค่ะ
นะก็มาเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะมาดูแลในรายการทุกรอบนะ ก็มาเหมือนเดิมครับกดแชร์ออกไปนะ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ช่วยกดแชร์กดไลฟ์ด้วยนะครับนะ อืมอย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ไม่เห็นมีมา อ๋อยังไม่แชร์เหรอ
แชร์ไปแล้วนี่ไงตามกลุ่มไงแชร์ไปหน้าเฟซอาจารย์โอก็แชร์แล้วแชร์หมดแล้วนะเนี่ย เครื่องอาจจะช้าไปหน่อยก็ได้เพราะเมื่อกี้เครื่องอาจารย์เขาก็ช้า
งั้นไปดูหน้าเฟซ
จนถึงขั้นปิดเครื่องแล้วต้องเปิดเครื่องใหม่อ่ะมันช้าสุดๆวันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ นะถึงขั้นปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่อ่ะมันช้าสุดๆวันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ
มีคนมาถามเลยค่ะ
นะ
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออีมเหรอ คุณอีมสิบเจ็ดปีเก้าเดือนจะติดคณะครุศาสตร์ อะไรนะ สาขาภาษาไทยไหมคะ
เราดูแค่สามวันนี้นะครับนะไพ่บอกว่ายังนะครับคุณต้องอ่านให้มากกว่านี้ครับยังไม่เป็นที่พอใจนะครับในการอ่าน
ต้องอ่านให้เยอะกว่านี้อีก
นะ
ต้องทบทวนบทเรียนต้องติว
ต้องอ่านให้มากกว่านี้ครับ
ต้องติวนะคะ
นะ โอ้ยภาษาไทยยากยากนะ เจอมาแล้วนะ
ขออาจารย์โอภาษาไทยก็ชอบเรียนนะแต่ว่าไอ้ที่ว่ายากอ่ะไอ้พวกประโยคคำซ้อน
นั่นแหละโอ้โห
เขาเรียกประโยคอะไรนะประโยคที่แบบ มีเหตุผลข้างหน้าข้างหลังประโยคเป็นสองประโยคในประโยคเดียวอะไรเงี้ยอย่างนั้นอ่ะเขาเรียกประโยคอะไร
นะ ประโยคคำซ้อนนะ
ประโยคเชิงซ้อนเหรอ
เออ
จำไม่ได้แล้วแต่รู้ว่ายากอ่ะ
มาครับกดแชร์ออกไปครับ
แล้วอีกอย่างนะ โอ้ตอนโอ้เรียนภาษาไทยโอ้ว่าสามก๊กอ่านยากมากเลยอะ
สามก๊กง่ายง่ายมากก็ต้องดูเป็นต้องดูเป็นหนังถ้าดูเป็นในนั้นไม่ไม่สนุก
ไม่ หนังสืออะหนังสือในหนังสือเรียนอะมสองอะจำได้
อืมนะ
มสองหรือมสามอะสามก๊กอะทำไมภาษามัน
สามก๊ก
ไม่คุ้นเลยวะอะไร
จูร่ง ปราบอะไรนะปราบโจโฉนะเออ
อาเตาอาเตา
เออบุกบุกฝ่าทัพรับอาเตานะ
อืม
มันเป็นแค่เพียงตอนหนึ่งเดียวนะครับนะมาครับกดแชร์ออกไป อย่าลืมครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ขงเบ้งอย่างเงี้ยนะตอนแรกก็นึกว่าขงเบ้งแก่แล้วนะ
ไม่แก่เป็นเด็ก
เออเห็น
อายุน้อยมากเลย
มีหนวดมีเขาด้วย
เพราะว่าเขาเป็นเสนาธิการเนี่ยเป็นที่ผู้วางแผนใช้การใช้กองทัพวางแผนว่าควรจะไปซุ่มอย่างนี้ตรงนี้ตรงนั้น
มีหมอดูบางหมอดูบางคนก็เลียนแบบการสสไตล์ของขงเบ้งนะ
เผาอย่างนี้เออ แต่
อืม
คนจะเก่งเท่าขงเบ้งหายากแต่ขงเบ้งไม่มีวาสนาที่จะมีนายดี เอาพูดตรงๆนะขงเบ้งเก่งอืม
เล็ก เล็กคนที่คิดถึงเขารักคิดถึงเราไหมคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเขาไม่เลย ให้ให้ไม่เลยอันนี้พูดพูดจากหน้าไพ่นะ
เขาเขาเขาเสียใจอกหักอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เพราะอะไรนะไพ่ไม่เลย
ทำไมทำไมไพ่เขาบอกว่าเสียใจร้องไห้อกหักผิดหวังเนี่ยเห็นไหมคนเศร้า ยังเศร้าอยู่ คุณไปทำอะไรให้เขาเสียใจหรือเปล่า คุณอันนี้ค่ะคุณคิมไม่ไม่ได้แชร์ค่ะ
ต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับต้องมีผู้แชร์ด้านหลังชื่อ
วันนี้ วันนี้จะขายขนมหมดไหมเดี๋ยวอยากตอบให้จังเลยแต่ว่าขอให้แชร์ให้ก่อน
ขอให้มีผู้แชร์ก่อนนะครับนะ
แล้วบอกว่าแชร์แล้วมันยังไม่ได้แชร์ ใครไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหนให้มันมีคำว่าแชร์ขึ้นนะคะ ก็เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ได้นะคะ
ต้องมีผู้แชร์ออกด้านหลังนะครับนะ และมีลูกศรถึงจะเป็นผู้แชร์ที่สมบูรณ์นะครับ
แชร์แล้วอ่ะแชร์แล้วนะคะคุณคิม คิมวันนี้จะขายขนมหมดไหมคะ
หมดนะเนี่ย
โอ้ดีค่ะดี
ให้หมดนะอืม
เป็นที่น่าพอใจนะคะ
อืม
อยากกินขนมอ่ะ
ก็มีอยู่นั่นไงงัดมาเลยกินเข้าไปดิ
ไหน
ก็นั่นนะวางบนโต๊ะนะ
ช็อกโกแลตได้เหรอ
เออ ไอ้นั่นก็มีกระป๋องอ่ะเวเฟอร์
โอ้ไม่รู้กินไอ้ช็อกโกแลตนี่ไปแล้ว เมื่อคืนนี้จึงนับได้เลย ลุกฉี่สิบรอบอ่ะ ไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวหมดขึ้นฉี่ อาจารย์โอเป็นเบาหวานอยู่ยังจะกินช็อกโกแลต หนูขายครัวซอง ไม่หมดหลายวันแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
อยาก ถ้าอยากขายหมดน่ะผมแนะนำนะให้คุณสวดพระคาถาเงินล้านสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาชราภาภวันตุเมมหาพุญโญมหาราโภภวันตุเม
ธรรมะสมหาเทวาปิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
มีเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายามเวรทิโยริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโย
มิเตภวันติพุทธมาอุณโมพุทธายา วิรทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทัสสีวิรทัสสาวิรทโย พุทธสามานิมามาพุทธสวาโหสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาโรโร
พุทธสมานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาทือเรอ คุณสละเวลาวันละสิบห้านาทีสวดให้ได้สามสิบจบทุกวันน่ะก่อนจะเข้าขายของทุกวันน่ะคุณตื่นมาตอนเช้านะไหว้พระไหว้พระจุดธูปสามดอกอธิษฐานวันนี้ขอให้หนูขายให้ได้หมดแล้วคุณน่ะเอามือเอาทำน้ำมนต์ก็ได้ไปลูบตรงขนมของคุณทั้งหมดนะลูบนี่ก็คือคุณเหมือนกับว่าอธิษฐานจิตจับจับขนมคุณแล้วอธิษฐานจิตแล้วสวดบทนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้ได้สามสิบจบ
ก็จะไปจับได้ยังไงอะขนมก็ต้องสะอาดเนี่ยเอามือจับไม่ได้นะ
ถ้าถ้าไม่เอามือจับไม่ได้ก็มีทางเดียวจุดธูปแล้ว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 อธิษฐานจิตเอาแค่นี้ง่ายๆเลยจุดธูปสามดอกอธิษฐานจิตสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเม
อืมอืม กระถางเงินล้าน
มิเตภาวะเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายวิริชิโยวิริโคนายังวิริหิงสาวิริทเส เวเรทสาเวเรชยมพุทธสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมเตชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร ตำนานน่ะของคาถาบทเนี้ยตอนแรกอ่ะคนนึงก็ขายสมุนไพรไม่หมดสักที ปรากฏตอนหลังอ่ะขายจนตื่นเต้น ถ้าคาถาเนี่ยพูดตรงๆนะในยุคเนี้ยใช่ถูกต้องต้องใช้ถามว่าเพราะอะไรเพราะหาเงินยากลำบากแค้นเพราะฉะนั้นน่ะคาถาบทเนี้ยเป็นคาถาที่หลวงพ่อสิงห์ดำไปขอพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าจริงๆไม่ได้เต็มใจให้นะ สี่ปีอ่ะขึ้นไปขออาทิตย์ละคำมาได้แค่อาทิตย์ละคำอ่ะจนสุดท้ายท่านรวมเวลาสี่ปีถึงจะเขียนได้ทั้งหมด ความยากลำบากคือคาถานี้จะไม่ให้ใครง่ายๆหรือจะเป็นคาถาปิดนะ ไปลองหัดเปิดดู พระคาถาเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุงลองลองลองเปิดดูถ้าเป็น
เอาแบบเต็มบทนะคะคาถาเงินล้านเต็มบทของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ
เต็มบท อืม
ถ้ายังไม่จบบทน่าจะเป็นของหลวงพ่อปานใช่ไหมแต่เอาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะเต็มบทนะคะ
เอ อ เออ
สวดวันละกี่รอบนะสามสิบจบ
สามสิบ นะเอาง่ายๆเลยพูดแบบนั่งสวดอ่ะแต่ผมอะสวดประจำแต่ว่าสวดแล้วอ่ะมันจะดีอย่างนึงเงินมันเข้าก็จริงแต่ว่าคุณต้องค่อยๆใช้เงินอย่างประหยัดแล้วอย่างนึงถ้าคุณลำบากมากๆคุณให้คุณสวดบทนี้เพราะบทนี้จะเอาตรงนะคนไม่เชื่อเรื่องคาถาเขาก็ไม่สวดกันแต่ผมว่าเชื่อเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเชื่อว่าคนเราอ่ะท่านกว่าจะได้อะไรมามันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วคาถาบทเนี้ยกว่าจะได้ ได้ทุกสิ่งมากว่าจะได้คาถานี้มาโอ้โหสี่ปีกว่าลองนึกเอาเองอ่ะนะผมเอามาสวดให้พวกคุณฟังนี่ไม่ใช่อะไรนะให้พวกคุณคิดตามนะว่าคุณขายของไม่ได้อะไรไม่ได้คุณต้องลองคุณต้องลองดูทุกทางถ้าคุณไม่ลองสักทางมันก็ไม่ได้อะไรเอาพูดตรงนะ
เออมันไม่มีอะไรจะเสียลองสวดดูนะคะ
นี่
เท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยสี่สิบเก้า
สองร้อยสี่สิบเก้า
ได้สามได้สี่ชิ้นสามชิ้นเนี่ย เอาไหม เดี๋ยวส่งให้
สองร้อยสี่สิบเก้านี่ได้สามบันเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวส่งให้จานโอดู
มันจะดีเหรอท็อปมันลดขนาดนี้มันไม่น่าคุณภาพดีนะ
อ้า เน่ดูมีกระต่ายน้อยด้วยนี่กระต่ายน้อยส่งให้แล้วเนี่ย กระต่ายน้อยอ่ะเออ เอามาดูดิมีคนถามอะไรเข้ามา สี่
สี่คนที่คบเขาหวังดีต่อเราไหมคะ
อ่ะพูดตรงๆเลยนะความรู้สึกว่าดีหรือร้ายหรือเป็นยังไงหวังดีครับไพ่บอกมาดี
อืม หวังแต่งเลยล่ะ
นะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะเออ พูดตรงๆนะมีหลายสิ่งหลายอย่าง คนที่คบกับเราเนี่ยเขา คือเราเราเราคิดเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับเขานะหรือเขาอาจจะไม่เหมือนกับเรา
อืม อืม คือบางทีผู้ชายที่แบบว่า
อืม
พร่ำบอกว่ารักอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้จริงใจกับเรานะหรอก แต่มันทำให้เรารู้สึกดี
อืม
รู้สึกแบบ แบบอุ่นใจว่าเขารักเรา แต่จริงๆรับหลังเราเขาอาจจะไปกับคนอื่น
อืม
แต่ผู้ชายที่แบบเอาแต่ทำให้เห็นน่ะทำให้เห็นว่ารักอ่ะทำให้ทุกอย่าง
อืม
แต่ไม่ค่อยพูดเขาว่ารัก
อืม
มันก็แบบไม่ได้อย่างใจผู้หญิงอะนะผู้หญิงมันชอบแบบฟังอะไรที่มันเรื่นหู
อืม
อะ คุณนิวยี่สิบสี่ความรักเขาคิดยังไงกับเราคะไม่รู้ว่าสถานะอะไร
คือสถานะไม่รู้
โสดแต่งงานหรือมีแฟนคะ
อ่ะ คิดดีไม่ดีแค่นี้เอาแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปแล้วคนนั้นอะ
อ่ะ อ่า
คนที่เขาเขาหวังดีต่อเราไปแล้วค่ะ
ขอสถานะแล้วกัน
คุณนิวความรักเขาคิดยังไงกับเราคะยี่สิบสี่คุณนิว
ขอสถานะครับโดยมีท่าน
โสดแต่งงานหรือมีแฟน
โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานทุกรอบ
โสดแต่งงานหรือมีแฟน
โดยท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานทุกรอบนะเอาเร็วข้างหลัง
นี่ที่สะกิดนี่ไม่เข้าใจเลยเหรอ
อ่ะมาตอบก็ตอบมามา
ใช่ค่ะตรงมากค่ะอาจารย์ใช่เอาเร็วเร็ว นิวยี่สิบสี่ความรักเขาคิดยังไงกับเราก็ขอสถานะโสดแต่งงานหรือมีแฟน
อืม
อ่ะอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันจะปีแล้วค่ะแสดงว่าไม่ได้แต่งงานใช่ไหม
ไม่เป็นไรก็ดี
เออเนี่ยดีค่ะอย่าแต่งนะ
ให้ดีอ่ะจบแค่นี้นะ
อยู่กันไปเรื่อยๆอย่าแต่งงานนะเพราะว่าแต่งแล้วจะเลิกกัน
ไพ่ดีนะอ่ะ
ไม่ค่อยดีรักกันดีค่ะสามวันนี้เท่านั้นนะคะ
อ่ะ หมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานท่านอาจารย์โอก็จะนั่งไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะไปก่อนนะ <laughs> เอาแหละติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook
ทำไมพูดอย่างนั้น
โอ้ สิริกรอภิรัตน์อันนี้ไงกำลังโฆษณาอยู่เนี่ย นะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เออไอพวกเจ้าหนี้ทั้งหลายผมไม่รู้จักใครทั้งนั้นแล้วไม่ต้องโทรเข้ามา
เจ้าหนี้อะไรไม่ได้จะไม่ได้มีเจ้าหนี้
ไม่ไอพวกที่แบบว่าจ้องจะเป็นเจ้าหนี้อ่ะโทรมาบอกไปกู้นู่นกู้นี่บอกมาข้างบงข้างบ้านไม่รู้จักใครทั้งนั้นนะไม่ต้องมาโทรหาผมนะแล้วก็พวกไอ้นี่ไม่ต้องโทรเข้ามาพวกพม่าเขมรทั้งหลายนะและพวกขายของก็ไม่ต้องโทรเข้ามานะถ้าดู
ใครจะดูดวงก็โทรเข้ามา ใครจะดูดวงก็โทรเข้ามานะคะ
เออ เอาละนะก็
อ่ะมีมีมี
ไหนดูดิถามมา
อ่าใช่ตรงมากอยู่ด้วยกันจะปีอาจารย์หน้าเนียนสวยค่ะใช้อะไรเอา
นะ
อาจารย์เอาตรงนะอาจารย์ใช้แป้งที่มันแตกแล้วอ่ะแล้วเอามาบดบดอ่ะ คือแป้งพับนี่แหละ เดี๋ยวเอาให้ดูก็ได้
อืม อืม
มันแตกมันหล่นแตกอาจารย์เลยห่อไว้ อันนี้ก็ดีนะไม่จะออกมันจะเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ลิขสิทธิ์เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหลดไม่ได้เอาละนะครับนะก็หมดเวลาลงแล้ว
ไม่ได้ออกมาไม่ได้ เดี๋ยว เอาเป็นว่าถามหลังไมค์แล้วกันนะคะ
ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ